เลยค่ะ นกกากะเจือยแจ้วแว่วฮ้องค่ะเพื่อนๆ ข้อยก็เริ่มทำงานอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ อัปเดตให้หมู่เบิ่ง นกกาก็ออกมาหากินแล้วจ้า ใช้ชีวิตตามปกติแต่ละมื้อมานี่ละค่ะเนาะเพื่อนๆ ชมจ้า ยามมื้อเช้า กันย่างเด้อค่ะเพื่อนๆ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ ตอนนี้ ยามนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ หมอกกะตกเลยค่ะ นกกากะเจือยแจ้วแว่วฮ้องเลยค่ะ นกกากะเจือยแจ้วแว่วฮ้องเลย ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ชมจ้า ฟ้ากะเป็นสีทองค่ะ ตะเว็นกำลังขึ้น ชมจ้า ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าจ้า ตอนแต่เช้าๆ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องจ้า ก็ไปตามภาษาของมันนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ข้อยก็เลยถ่ายบรรยากาศมาชวนให้พี่น้องน่าดูน่าชมนะคะเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่ดีดียามมื้อเช้าจ้า อากาศสดชื่นจ้ายามมื้อเช้านี่ หมอกลงค่ะ มื้อนี้ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ น่าดูน่าชมนะคะเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่ดีดียามมื้อเช้าจ้า อากาศสดชื่นจ้ายามมื้อเช้านี่นะคะ รุ่งแจ้งแสงอรุณแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปตามภาษาของมันนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ข้อยก็เลยถ่ายบรรยากาศมาชวนให้พี่น้อง เฮาชาวครีเอเตอร์กะเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะ ไปกับเพื่อนๆ นี่ละ จับมือจูงแขน บายตาค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันเป็นสีเขียวชอุ่มเลยค่ะ มองไปทางใดกันท้องทุ่งนะคะเพื่อนๆ ข้อยก็เริ่มทำงานอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ อัปเดตให้หมู่เบิ่งเลยค่ะ นกกากะเจือยแจ้วแว่วฮ้องบายตาค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันเป็นสีเขียวชะอุ่มเลยค่ะ มองไปทางใดกันท้องทุ่งโอ้ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า อยู่กลางท่งกลางทาง โอ้ นกน้อยก็บินออกจากเฮือนจากฮังมันค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ บุ้ย สวยงามค่ะ ฟ้าเปิดนะคะมื้อนี้ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ แนมไปทางใดกะ โอ้ย สวยกันย่างเด้อค่ะเพื่อนๆ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ ตอนนี้ ยามนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ หมอกกะตก นกกาก็ออกมาหากินแล้วจ้า ใช้ชีวิตตามปกติแต่ละมื้อมานี่ละค่ะเนาะเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าจ้า ตอนแต่เช้าๆ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องจ้า กันนะคะ รุ่งแจ้งแสงอรุณแล้วค่ะเพื่อนๆ สายมานี่ฮ้อนแท้แน่นอนเลยแหละมื้อนี้ พุ้น แสงตะเว็นพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบฟ้าสีทองสวย หมอกลงค่ะ มื้อนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าจ้า ตอนแต่เช้าๆ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องจ้า ก็หมอกลงค่ะ มื้อนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าจ้า ตอนแต่เช้าๆ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องจ้า กันย่างเด้อค่ะเพื่อนๆ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ ตอนนี้ ยามนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ หมอกกะตก สายมานี่ฮ้อนแท้แน่นอนเลยแหละมื้อนี้ พุ้น แสงตะเว็นพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบฟ้าสีทองสวย กันวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ ค่อนข้างจะคิดว่าแดดแจ่มแล้วล่ะมื้อนี้ บ่มีก้อนเมฆก้อนหมอกอิหยังดอกค่ะพี่น้อง ฟ้าแปนไปละ น่าดูน่าชมนะคะเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่ดีดียามมื้อเช้าจ้า อากาศสดชื่นจ้ายามมื้อเช้า กันวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ ค่อนข้างจะหมอกลงค่ะ มื้อนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าจ้า ตอนแต่เช้าๆ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องจ้า บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานี่ล่ะค่ะ ท้องทุ่งนี่ล่ะ ยามเช้าๆ นี่ล่ะจ้า ตื่นมาก็ต้องทำงาน สายมานี่ฮ้อนแท้แน่นอนเลยแหละมื้อนี้ พู้น แสงตะเว็นพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบฟ้าสีทองสวย สายมานี่ฮ้อนแท้แน่นอนเลยแหละมื้อนี้ พู้น แสงตะเว็นพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบฟ้าสีทองสวย กันวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ ค่อนข้างจะหมอกลงค่ะ มื้อนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ กันวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ ค่อนข้างเลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ชมจ้า ฟ้ากะเป็นสีทองค่ะ ตะเว็นกำลังขึ้น น่าดูน่าชมนะคะเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่ดีดียามมื้อเช้าจ้า อากาศสดชื่นจ้ายามมื้อเช้านี่ ยามมื้อเช้า ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า อยู่กลางท่งกลางทาง บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานี่ล่ะค่ะ ท้องทุ่งนี่ล่ะ ยามเช้าๆ นี่ล่ะจ้า ตื่นมาก็ต้องทำงาน หมอกลงค่ะ มื้อนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ ฟ้าแจ้งแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า อยู่กลางท่งกลางทาง ชมจ้า ยามมื้อเช้า โอ้ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า อยู่กลางท่งกลางทางนะคะ รุ่งแจ้งแสงอรุณแล้วค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ ข้อยก็เริ่มทำงานอีกมื้อหนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ อัปเดตให้หมู่เบิ่ง บายบายตาค่ะ เพื่อนๆ จ๋า มันเป็นสีเขียวชอุ่มเลยค่ะ มองไปทางใดกันท้องทุ่งกันย่างเด้อค่ะ เพื่อนๆ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ ตอนนี้ ยามนี้ ยามมื้อเช้าค่ะ หมอกกะตก เฮาชาวครีเอเตอร์กะเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะ ไปกับเพื่อนๆ นี่ละ จับมือจูงแขน บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานี่ล่ะค่ะ ท้องทุ่งนี่ละ ยามเช้าๆ นี่ล่ะจ้า ตื่นมาก็ต้องทำงานนะ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานี่ล่ะค่ะ ท้องทุ่งนี่ล่ะ ยามเช้าๆ นี่ล่ะจ้า ตื่นมาก็ต้องทำงานนะ คิดว่าแดดแจ่มแล้วล่ะมื้อนี้ บ่มีก้อนเมฆก้อนหมอกอิหยังดอกค่ะพี่น้อง ฟ้าเป็นไปละ ปลายเดือนแล้วนะเนาะเพื่อนๆ แต่ละคนกะใช้ชีวิตแต่ละมื้อให้มีความสุขเลยค่ะเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ แนมไปทางใดกะ โอ้ย โอ้ นกน้อยกะบินออกจากเฮือนจากฮังมันค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ บุ้ย สวยงามค่ะ ฟ้าเปิดนะคะมื้อนี้ ชมจ้า